เอาล่ะทุกคนถึงคาวายแล้ว
วันนี้วอดอบินจากเกาะโอวาฮูไปยังเกาะคาไวใช้เวลาราว ยี่สิบ นาที และจะไปใช้ชีวิตแบบ slow life ที่เกาะคาไวราวๆ เจ็ด วัน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาเกาะคาไวเกาะเล็กๆเกาะนี้ ซึ่งเกาะนี้จะมีความพลุกพล่านน้อยกว่าเกาะโอวาฮูแล้วก็มีความสงบมากกว่า เกาะคาไวจะมีอะไรให้เที่ยวบ้าง เพื่อนๆต้องตามวูดดี้มาเลย
ทุกคนวอดอก็ได้กระเป๋าแล้วนะฮะซึ่งกับ Southwest เนี่ยเราจะโหลดกระเป๋าได้ฟรีสองกระเป๋าเราจะไปเช่ารถกันนะฮะเพราะว่าที่เกาะเนี้ยถ้าไม่มีรถก็ถือว่าเดินทางลำบาก คนตอนนี้วอดอก็เช่ารถมาแล้วเรียบร้อยนะฮะเราสามารถที่จะไปดูตามออนไลน์เนี่ยเยอะแยะมากเลยนะฮะถ้าเราไม่มีประกันนะฮะทาง Car Rental หรือที่เช่ารถเนี่ยเขาก็จะมีประกันให้เรานะ อย่างที่เนี่ยเขาจะมีให้วันละ สิบหก เหรียญนะ แต่ว่าวอดอใช้ประกันของตัวเอง ซึ่งเราก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะ แต่ว่าเราจะซื้อกับเขาเพิ่มก็ได้เพื่อที่จะไม่ใช้ประกันของเราก็ได้นะ แต่ในเมื่อประกันของ Woody สามารถที่จะครอบคลุมรถเช่านะ ก็เลยไม่ได้ซื้อประกันเพิ่มนะ และตอนนี้ก็คือได้รถมาแล้ว เป็นนิสสันอัลติมาจ้าทุกคน เดี๋ยวงานนี้วอดอก็จะขับพาลุยเกาะคาไวนะฮะ
สองคืนแรกนะฮะวอดอกับพี่สาวก็จองที่พักกันแถวแถวคาปะแล้วก็ไวลัวนะฮะซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับลีฮัวนะฮะซึ่งเป็นเมืองหลักของเกาะนี้ และหลังจากนั้นเราก็จะขึ้นทางไปทางเหนือนะฮะไปอยู่ที่เมือง Princeville อีก สอง คืน หรือจะเรียกกันว่า North Shore ของเกาะนี้เลยก็ได้นะฮะและหลังจากนั้นเราก็ขับรถกลับมานะฮะมาอยู่แถวๆระหว่างเมืองไวลัวกับลีฮูนะฮะซึ่งเป็นหาดที่ชื่อว่าลินเกตนะฮะก็จะใกล้สนามบินนะฮะในวันที่เรากลับบ้านเนี่ยก็จะง่ายในการขึ้นรถแล้วก็ขึ้นเครื่องกลับชิคาโกนะฮะ
ห้องนี้ก็เป็น ห้องนอนที่ มีหนึ่งเตียงนะฮะเป็นเหมือน king bed นะจ๊ะ มีโทรทัศน์เครื่องทำกาแฟนะฮะ แล้วก็มีเซฟ แล้วก็มีตู้เย็นนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำก็มี bathtub นะฮะ ชักโครกไปตามเรื่องเลย บรรยากาศก็รู้สึกเงียบสงบนะ แล้วก็โรงแรมเนี้ยติดริมทะเลเลยนะฮะ ซึ่งวอดอก็เพิ่งเช็คอินเสร็จนะฮะ เนี่ยแดดร่มลมตกกำลังดีเลย พี่พี่คะ พี่ได้ปลาอะไรกันคะ พี่คะ <laughs> ไม่มีใครหันมาเลยอ่ะ คือหันมาแล้วโอ้โห แมนกว่ากูอีก บรรยากาศกลางคืนก็จะ สงบแล้วก็ ดีไปอีกแบบนะทุกคนก็จะมี live music แล้วก็เหมือนมีแบบคบเพลิงเธอเนี่ย คบเพลิงอารมณ์อย่างเงี้ยฮาวายอีมากเลยอ่ะแล้วก็เขาก็จะมีกิจกรรมแล้วก็เพลงสดดนตรีสดนะ ใครมาก็ต้องมียากันยุงมาด้วยนะทุกคนเพราะว่ายุงแอบดุอยู่
Oh, will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or will all fear be still? Will I stand in your presence? To my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak of all I can only imagine? Yeah, we can only imagine.
สวัสดีทุกคนวันที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้แต่วันนี้คือวันพฤหัสเมื่อวานคือวันพุธ <laughs> ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าทุกคนเห็นไหมเนี่ยหน้าดำหน้ามืดวันนี้เราอยู่กันที่เกาะคาไวนะฮะแล้วก็จะพาเพื่อนๆตื่นกันแต่เช้านะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันทุกคน มืดมากตอนนี้ยังมืดอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นที่เกาะคาไวจะเป็นยังไงนะฮะ
When you want to imai to the place that's far across the sea, on the sandy beach at Keiki, e mele no ia oe Pepe Sky. And if you ask me why, 'cause Tutu loves you.
คือเป็น signature ของที่นี่นะมาฮาวายต้องเจอไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  Aloha กุ๊ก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  กุ๊ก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  เจี๊ยบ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 
Sky, baby, don't you cry. There's so much coming through you. Soon you'll spread your wings and fly to the place that's far.
ตอนนี้ก็อยู่กันที่ตลาดปลานะฮะก็ขายพวกโปเก้ไก่ทอดอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นร้านที่แบบว่า พื้นเมืองมากเลยนะทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลาดิบซูชิอะไรเงี้ยนะฮะ เป็นโรนะฮะแล้วก็เนี่ยไก่ทอดที่เป็นเซตๆอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้แล้วนี่ก็เป็นแบบซูชิสไตล์เนาะ อ๋อ
'Cause Tutu loves you. 'Cause Tutu
นี่ก็จะเป็นแบบว่าปลาดิบมีแซลมอนทูน่านะฮะทุกคน อ๋อ นั่นเป็นโปเก้แบบว่าปลาหมึกเนาะ อืม อันนี้ก็จะเป็นทูน่าแซลมอน seaweed salad ก็พาวหนึ่งก็แพงอยู่นะ พาวละยี่สิบเหรียญ
Please come home soon. Follow the moon. Don't get lost. I'll turn and toss, but won't fall asleep till you hold me deep.
ทุกคนคือตอนนี้วอดออยู่ที่วัดแขกที่เกาะคาวาย จะเป็นวัดที่เขาบูชาเป็นเทพของฮินดูนะฮะ พระพิฆเนศ พระศิวะ ก็ข้างในโบสถ์ก็จะเป็นมีพิธีของทางพราหมณ์ทางแขกนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอะไรนะฮะ แต่ว่าพี่สาววอดอเป็นคนพามานะฮะ ก็รู้สึกเหมือนแบบเราได้มานั่งสมาธินะฮะ ซึ่งตอนนี้วอดอ vlog อยู่แถวๆห้องน้ำนะ เพราะว่าแถววัดนี่คือห้ามใช้โทรศัพท์นะ ซึ่งคือการที่จะมาก็ขับรถมาประมาณ สิบห้า นาทีจากตัวเมือง ซึ่งบอกเลยวันนี้ถ้าใครอยากจะมามูแบบเต็มรูปแบบนะฮะ ก็มาที่วัดนี้ได้เลยนะ ซึ่งวัดเนี่ยเขาจะเรียกว่าเนี่ย Hindu Monastery นะฮะ
You're my daily bread. Don't
ทุกคนแล้วที่วัดนี้ก็จะมีโบสถ์แล้วก็บริเวณรอบๆวัดนะฮะ แล้วเราสามารถที่จะมานั่งสมาธิได้หรือว่ามาปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยก็ได้นะในสายฮินดูพราหมณ์อะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะมีเป็น gift shop นะฮะ มี gift shop ขายให้เช่าเทวรูปนะที่เราเคารพนับถือนะ ก็จะก็จะเป็นเทพเจ้าในฮินดูนะ อย่างพระพิฆเนศ พระศิวะนะฮะ แล้วก็องค์เทพหลายๆองค์นะฮะ แล้วแต่ที่เราชอบและศรัทธาเลยนะฮะ ซึ่งแต่ละอย่างสวยแล้วก็แอบงงนะ เพราะนี่เป็นฮาวายนะ แต่ว่ามีความเป็นฮินดูแบบเต็มเปี่ยมล้นมากเลยทุกคน แล้วมาที่นี่ก็รู้สึกเติมพลังมาก ทุกคนคือแถวแถวโรงแรมอ่ะก็มี Farmer Market มาเจอตลาดนัดนะฮะขายของสดอะไรอย่างเงี้ย แล้วร้านนี้ก็ขายแบบว่าผลไม้นะเมื่อกี้มะละกอให้ชิมอร่อยมาก ร้านนั้นขายสับปะรดทุกคน จ้ะมีการขายอ้อยจริงๆแบบ บดตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะขายแบบว่าเป็นผลไม้สดๆนะแล้วก็ผักสดนะแล้วฮาวายเนี่ยก็จะดังเรื่องสับปะรดนะแล้วก็อ้อยนะฮะแล้วก็ผลไม้ tropical นะก็เหมือนบ้านเรานะเมื่อกี้เห็นมีน้อยหน่าด้วยนะแล้วก็มีผลไม้ที่เหมือนบ้านเราอ่ะพวกลำไยพวกลิ้นจี่อะไรอย่างเงี้ยคุณลุงเขาจะมีแบบว่าผสมน้ำมะนาวน้ำจิมจิงเจอนะแล้วร้านนี้ของวอดอเอาแบบว่าไม่ผสมอะไรนะคะ ว้าว อันนี้คุณลุงเขาก็กันเลยค่ะกันตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้ น้ำอ้อยนะคะอร่อยมาก หวานเจี๊ยบเลย อันนี้มีน้อยหน่าด้วยทุกคนลูกละสี่เหรียญเนาะ น้อยหน่าเอ้ยมีมะเฟืองเหมือนบ้านเราเลยอะมะเฟืองอันนี้เป็น passion fruit นะ อันนี้มีลำไยด้วยนะจ๊ะ ถุงละห้าเหรียญนะฮะแล้วเมื่อกี้ได้น้อยหน่าอันละเจ็ดเหรียญ คือเจอคนไทยร้านนี้เป็นร้านคนไทยเธอเขาบอกว่าเขามีฟาร์มของเขาเอง <laughs> เมาส์นะคะไม่ได้ทำ vlog แต่ว่าเอ่อเราได้ลำไยมาสองถุงถุงละห้าเหรียญนะฮะแล้วก็น้อยหน่าเจ็ดเหรียญลูกละเจ็ดเหรียญทุกคน อาหารเช้า slash กลางวันนะคะวันนี้โปเก้หอยปลาหมึก ปลาทูน่าแล้วก็อันนี้ก็หอยเนาะแล้วหอยตัวเบลเลอร์เลย บุญปากแล้วอืม ส่วนใหญ่เขาจะรสชาติจะเค็มปลาแรมปลาแรม แบบหอม sesame oil อะไรเงี้ย
อันนี้อร่อยเนาะ
อันนี้อร่อยเนี่ยอันนี้ปูฮอกไกโดอะไรไม่รู้เนี่ย หนามาก กรอบหวานมากเลยอ่ะ อะไรนะพี่น้อยนา
น้อยหน่า Let's see.
อืม ยัวยัวทุกคนโอ้โห น้อยหน่านี่เป็นผลไม้ชอบกินมากเลยตอนเด็กๆหวานแบบน่ารักอ่ะ
หวานแบบเฝื่อนๆ
ใช่ไหม
Please come home soon. Follow the moon. Don't get lost. I'll And toss, but won't fall asleep till you
เกาะคาวายนะคะก็เป็นเกาะเล็กๆที่เขาบอกว่าเป็นเกาะที่มีความเก่าแก่กว่าเกาะอื่นๆเลยนะฮะคือมีคนมาตั้งรกราก ก่อนเกาะอื่นใดนะฮะตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของโรงแรมที่พักอยู่นะซึ่งก็ สงบเงียบมากๆเลยนะพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะเพราะที่ว่าดอยอยู่เนี่ยเป็นทางตะวันออกนะฮะถ้าพระอาทิตย์ตกก็จะไม่เห็นในช่วงตอนนี้นะแต่ตอนนี้บรรยากาศกำลังแดดร่มลมตกเลยก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะเราตื่นมาแต่เช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะเราไปวัดฮินดูนะฮะเราไปดูตลาดของ คาวาอี้นะฮะแล้วก็ วันนี้ก็พักผ่อนอยู่ที่ห้องนะฮะนอนหลับนะเพราะเดินทางมาก็เหนื่อยแล้ว
แล้ววันนี้วูดดี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน ก็ต้องขอขอบคุณที่มาเที่ยวกับวูดดี้กันทั้งวันเลย ส่วนคลิปเที่ยวฮาวายยังไม่จบดี เดี๋ยวคลิปหน้าวดอจะพาทุกคนไปเที่ยวแถวๆนอร์ทชอร์ซึ่งเป็นทางเหนือของเกาะคาวาย ใครอยากเที่ยวฮาวายก็อย่าลืมติดตามวูดดี้ดีแต่เที่ยวด้วยนะสำหรับคลิปนี้วูดดี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีทุกคน
Get lost, I'll turn and toss.